สวัสดีค่ะ วิสาหกิจชุมชนใบหม่อนฟาร์มนะคะ วันนี้ก็มีลูกฟาร์มมาส่งกันอีกแล้วนะคะ ต่อเนื่องกันเลยทุกวันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดูแล้วก็ไปพูดคุยกับลูกฟาร์มแต่ละรายนะคะ ว่าเขามีเทคนิคและวิธีการเลี้ยงนะคะจิ้งโก่ง กับใบหม่อนฟาร์มยังไงนะคะ ถึงได้ผลผลิตที่มาตรฐานตัวใหญ่ไข่แน่นแล้วก็สะอาดนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันเลยค่ะอันนี้ก็คือเป็นอาชีพเสริมนะคะ ส่วนอาชีพหลักคุณพี่ทำอะไรคะ
ก็ทำการเกษตรครับทำนา เนี่ย
อ๋อทำนาแล้วก็เลี้ยง
เลี้ยงจิ้งโก่ง
จิ้งจิ้งโก่งคู่กันไปด้วย
ใช่
เนาะอันนี้ก็คือทำให้เป็นยังไงบ้างทำให้รายได้เสริมดีดีไหม
ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้การเริ่มขยายเป็นอาชีพหลัก บอกได้เลยตอนนี้การขยายนะครับ จะเพิ่มเพิ่มรังบ้าง
อืม
นะ
ตอนนี้กำลังเพิ่มรังแล้วก็จะเป็นอาชีพหลักไปแล้ว
ใช่
นะคะ ก็ทำให้เกษตรกรรากหญ้าของพวกเราเนี่ยยกระดับคุณภาพชีวิตได้ดีขึ้นนะคะ
ยอดมันสำปะหลังต้นกล้วย แล้วก็มีฟักทองต้นมะละกอลูกมะละกอต่างๆได้หมด
อืม อืม
นะครับ
เป็นการลดต้นทุนทางด้านอาหารด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็อันคุณพี่เนี่ยเลี้ยงได้เก่งมากๆเดี๋ยวไปดูตัวกันเลยนะคะ ว่าว่าเป็นตัวลักษณะไหนเนาะอ่านะคะ ก็จะเป็นไซส์ตามที่อบรมไปเลยนะคะ เรื่องความสะอาดสีกลิ่นนะคะ ได้หมดทุกอย่างผ่านเกณฑ์มาตรฐานของใบหม่อนฟาร์ม นะคะ อันนี้ก็เป็นที่น่าสนใจนะคะอย่างอาชีพเลี้ยงแมลงเนี่ยนะคะ มันเป็นยังไงมันดียังไงยังไงบ้างนะคะอ่าเป็นยังไงบ้าง
ครับข้อดีของการเลี้ยงแมลงนะครับ จะเป็นการเรียนทำบริษัทที่ลงทุนน้อยนะครับ และได้ผลผลิตไว อายุสั้นครับ
อืม
แค่ประมาณหกสิบวันเราก็จะได้แล้ว
อ๋อ
นะจับขายได้แล้ว
ก็คือหกสิบวันเนี่ยเราก็ได้ผลผลิต
ใช่ครับ
แล้วเนาะ
ใช่
ก็ทำให้พอเลี้ยงครอบครัว
ได้
เนาะ
นะ
ก็อันเนี้ยมันมันคือไม่ต้องใช้สารสารเคมีอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ เพราะว่าไอ้จิ้งโก่งหรือจิ้งหรีดอะไรเนี่ยมันจะเป็นสัตว์ที่ปลอดภัยกับสารเคมีนะครับ เราเอาอย่างผักตลาดที่เขาลอกทิ้งเนี่ยเราไปให้เขาไม่ได้กินไม่ได้เลยเพราะมีสารเคมีตกค้าง
อืม
ถือว่าช่วงนี้จะเป็นสัตว์ที่ปลอดภัยจากเคมีมากเลยครับ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ นะครับ คือไม่มีอะไรที่จะลงทุนได้น้อยแล้วก็ได้ผลผลิตไวอย่างเงี้ยไม่มีละ นะ
โอเคก็เป็นความรู้นะคะกับผู้ที่สนใจที่จะมีอาชีพเสริมด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ ตามด้านล่างนี้เลยยังไงยังไงนะคะ ก็ติดตามนะคะใบหม่อนฟาร์มเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ มีเกษตรกรคนไหนมาอีกเดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้ดูนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ